สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Hamster Thailand วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมารีวิวอาหารเสริมและอาหารทดแทนของเพจ Hamster Thailand กันค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวเลยด้วยกันนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะจะเป็น Premium Goat Milk นะคะ หรือว่านมแพะพรีเมียมของทางเพจเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นนมแพะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ส่วนเรื่องกลิ่นของนมแพะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะหอมน่าทานสุดๆแน่นอนค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผงโรยข้าวโทริสำหรับเด็กๆนะคะ สามารถให้น้องกินได้ทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮมเด็กแฮมโตแฮมวัยรุ่นสามารถทานได้หมดเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของอาหารผสมหลักที่ครบห้าหมู่อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญเราเพิ่มไก่อบแห้งลงไป เป็นไก่อบแห้งโฮมเมดจากทางเพจเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในร้าน Energy Food หรือว่าอาหารเหลวทดแทนนั่นเอง ตัวนี้สามารถให้ได้ทุกสายพันธุ์แล้วก็ทุกวัย ซึ่งตัว Energy Food นะคะ แอดมินได้ทำการคิดค้นขึ้นมาเองค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วน้องเบลล่าของเรานะคะ ก็ค่อนข้างแก่มากแล้ว ฟันของน้องเนี่ยก็ค่อนข้างยาวน้องก็เคี้ยวไม่ค่อยไหว แอดมินจึงคิดค้นขึ้นมา แล้วก็เอามาทดลองให้กับเบลล่านั่นเอง ซึ่งผลตอบรับก็ดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถให้ได้ทุกวันเลย เพราะว่าทำมาจากอาหารเหลวครบห้าหมู่อยู่แล้วนะคะ มีทั้งโปรตีนผักวิตามินนะคะ ซึ่งแอดมินก็จะผสมให้ได้สัดส่วนนะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นอาหารเหลวทดแทนสำหรับน้องที่เคี้ยวไม่ไหวนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการป้อนอาหารเสริมและนมแพะให้กับเด็กๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเริ่มด้วยตัวนมแพะพรีเมียมนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินตักมาอยู่ในถ้วยนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวลาผสมนมแพะให้เราใช้หนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะคะ หรือกะปริมาณตามใจเราได้เลยค่ะ แต่ต้องไม่ให้นมแพะข้นหรือเหลวจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราผสมตามปริมาณที่เราได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแอดมินจะนำไปป้อนเด็กๆกันเลยค่ะ ตัวต่อไปที่อยู่ในถ้วยนี้ที่แอดมินจะมารีวิวก็จะเป็นตัว Energy Food นะคะ ซึ่งเป็นอาหารเหลวทดแทนนะคะสำหรับน้องๆเลย ซึ่งการผสมน้ำเนี่ยให้เราผสมหนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะคะ หรือหากเราไม่แน่ใจว่าหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเป็นปริมาณเท่าไหร่ เราก็สามารถกะได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ไม่แนะนำให้อาหารข้นจนเกินไปนะคะ เมื่อคนเสร็จให้เราทดสอบโดยการตักขึ้นมานะคะ แล้วก็เทลงมาแบบนี้เลยค่ะ ว่าอาหารเหลวพอได้ที่หรือยังนะคะ โดยวิธีทานนะคะ จะมีอยู่สองวิธีด้วยกัน โดยการตั้งไว้ในกรงให้น้องเลียทานได้เลยค่ะ สามารถตั้งทิ้งไว้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจะใช้เป็นไซริงในการป้อนน้องก็ได้เช่นกันค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ Energy Food มาตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แต่หากว่าอยากให้น้องๆได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็เราสามารถผสมกับนมแพะได้เลยนะคะทุกคนโดยที่เรานะคะจะนำนมแพะอัตราส่วนก็อาจจะน้อยกว่านิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ความเหลวมากำลังพอดีมากๆเลยค่ะทุกคนแถมสีก็น่าทานด้วยนะคะเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ หอมทั้งสมุนไพรทั้งนมแพะผสมกันนะคะ ได้กลิ่นแล้วแอดมินก็อยากทานเองเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นผงโรยข้าวโทรินะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นความอยากอาหารให้แก่น้องนะคะ เราจะเน้นเป็นส่วนผสมพิเศษนั่นก็คือไก่อบโฮมเมดจากเพจ Hamster Thailand นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองโรยบนอาหารนะคะ ให้กับเด็กๆกันเลยดีกว่าค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารหอมๆก็ได้มาอยู่ในมือแอดมินแล้วนะคะ สูตรเจเป็นอาหารผสมมากกว่า สิบ ชนิดของทางเพจเอง และแอดมินก็ได้ท็อปปิ้งเป็น drop ไข่นะคะ สอง ชิ้น แล้วก็จะเป็นคุกกี้ก้นหอยนะคะ พาสต้า bowl แล้วก็นมแพะกระดูกอัดเม็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโรยผงโทริกันเลยนะคะ ส่วนขนมที่จิ๊บท็อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็น สอง เซตนี้เลยค่ะ เป็นเซต sweetie แล้วก็เซต candy ค่ะ เซตขนมเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยง หรือว่ายังไม่รู้นิสัยน้องว่าน้องชอบกินอะไร การที่เราจะซื้อเป็นเซตขนม แล้วก็ทดลองดูนะคะว่าน้องชอบกินอะไร อาจจะเปลืองน้อยกว่า การที่เราจะต้องไปซื้อแบบปริมาณที่เยอะๆแล้วน้องกินทิ้งกินขว้างหรือน้องไม่กินเลยนะคะ แบบนี้เราจะได้รู้ด้วยค่ะว่าน้องของเราเนี่ยชอบกินอาหารประเภทไหน ขนมชนิดไหนค่ะ วันนี้แอดมินกับเด็กๆทั้งสามก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนไปนะคะ แอดมินก็จะมาป้อนดักแด้ซูโกเพชรนะคะ ให้กับน้องเบลลี่ของเรานั่นเอง ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าแฮมสเตอร์กับ fat tail เนี่ยเขาชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ นอกจากโปรตีนสูงแล้ว ยังได้ความอร่อยอีกด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวแอดมินจะมาแกะดักแด้ แล้วก็ป้อนน้องเบลลี่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ